ลุงบดแหมละฮะ
บดเห็ดลม
ฮะ
บดเห็ดลม
อี้
เห็ดลมออก
วันนี้แต่คืนนอนบ่หลับหนู
นี่หยัง
ก็นะ ไว้มาถามอีลุงนี่ ลุงเหหื้อคำตอบได้
ถามหยังครับมา
ใค่ถามว่านมกล่องกับนมคนเนี่ย มันแตกต่างกั๋นอย่างใด
<laughs> นมกล่องกับนมคนแตกต่างกั๋นอย่างไร ก็นมกล่องนี่น่ะ เขย่า เขย่า แล้วก็แตง
แตง
แตงแล้วก็ดูด
อี้ แล้วนมคนลู
นมคนนี่กะ ดูดก่อน
ดูดก่อน
แล้วก็แตง
แตง
แตงแล้วก็เขย่า เขย่า เขย่า
แต๊กะ
แต๊กะ
เปิงเป๋นผู้เชี่ยวชาญเนี่ย
ฮะ
แล้วอันใดลำเหลือกั๋น นมกล่องกับนมคนนี่
นมกล่องกะลำอ่ะ มันมีหลายรสชาติ แล้วช็อกโกแลต แล้วหวานเหรอ โอ้ สปะ แต่นมคนเนี่ย มันจะมีหยัง กิ๋นน้ำลายตั๋วเก่า
แล้วไอ้ลุงจะกิ๋นไหมอย่างอั้น
มันโม่น
มันต๋ายกับโม่น